สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ลงพื้นที่บ้านลุงพลตรวจลานพญานาค เตรียมกั้นเขต ห้ามเข้า หลังถูกแจ้งและสั่งฟ้อง ข้อหาสร้างพญานาคลุกป่าสงวนแห่งชาติ จากกรณีตำรวจป่าไม้ สั่งฟ้องลุงพล หรือนายชัยพลวิภา คนดังแห่งบ้านกกอก พร้อมกับยูทูบเบอร์สองคน รวมห้าข้อหา คดีสร้างวังพญานาค บุกลุกป่าสงวนแห่งชาติ ก่อนนัดตัวส่งให้อัยการมุกดาหาร ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ลงพื้นที่ลานพญานาค บริเวณข้างบ้านของนายชัยพลวิภา เพื่อตรวจสอบรอยและพื้นดินที่ยุบตัว เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย พร้อมกับ เก็บข้อมูลเพื่อจะทำการล้อมรั้ว และปักป้าย ห้ามเข้าใกล้ โดยมีนายพรพิรม อุระแสง ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ มุกดาหาร และนายวีระสายแก้ว หัวหน้าหน่วยป้องกันป่า ที่มุกดาหาร สอง อำเภอดงหลวง พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ นายวีระกล่าวว่า วันนี้ได้ลงพื้นที่ พร้อมคณะทำงานเพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับองค์พญานาค ที่ได้รับการร้องเรียนว่า ตอนนี้สภาพขององค์พญานาค มีสภาพแตกร้าวพร้อมกับมีดินทรุดกว่า สามสิบ นิ้ว จึงออกมาสำรวจสถานที่จริงเพื่อจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุม ซึ่งขั้นตอนต่อไป ก็จะมีการนำลวดหนาม หรือสิ่งกันไม่ให้ใครเข้าใกล้ พร้อมปักป้ายห้ามเข้าที่เห็นได้ชัดเจนซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้ ภายในสิ้นเดือนนี้ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า หลงเข้าไปฟังนิทานกกกอกตั้งนาน พ่อแพะกับพ่อหมูเป็นเพื่อนบ้านกัน พ่อแพะกับพ่อหมู บ้านอยู่ใกล้ลำธาร พ่อแพะด้วยความลำบากยากจน ก็ไปอาศัยกินอยู่บ้านพ่อหมู อยู่มาไม่นาน พ่อหมูบ่นกับแม่หมู ว่าเสบียงของเราใกล้หมด ด้วยความที่พ่อหมูมีลูกหลายคน พ่อแพะได้ยิน ที่พ่อหมูปรับทุกข์ อยู่มาวันหนึ่ง พายุถล่ม บ้านพ่อแพะพังเสียหาย แต่พ่อแพะเป็นคนดี เทวดาสงสาร เลยเสกคาถาสร้างบ้าน ให้อาหารกับข้าวพ่อแพะ เลยเอาไปแบ่งปัน ให้พ่อหมูกับลูกๆ ด้วยความสงสาร ต่อมาพ่อหมูย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น แปรพัก คิดเองอีอี ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านพ่อหมู มาบอกพ่อแพะว่า พ่อหมูย้ายบ้านแล้วนะ สรุปเทวดาที่เสกบ้าน ข้าวของเงินทองคือใคร แต่เราได้คำตอบอยู่ในใจแล้ว ฮะ หรือว่า เทวดาคือเด็กน้อย คนนั้นที่ตายไป ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คิดว่าเงินที่ได้มา คือเงินที่ได้จากการเสียชีวิตของน้อง คิดเหมือนกันเลยค่ะ อยู่ๆน้องตาย เงินทองหลั่งไหลมามากมาย สงสัยนะสงสัย มันให้ข้าวกับอาหาร กับพ่อหมู ก็เพื่อจะกล่อมให้ ให้การกับตำรวจ ตรงกับมัน เคยบอกพ่อหมูว่า จะใช้หนี้ธกสให้ด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดีแล้วที่พ่อหมูไหวตัวทัน ไม่งั้น ถ้ามันทวงบุญคุณ แล้วจะตกนรกทั้งเป็น แสดงว่าพ่อหมูก็อาจจะรู้ความลับอะไรบางอย่างของพ่อแพะ ถ้าเป็นพ่อหมูจะหลอกพ่อแพะ เอาของจากมัน แต่จะให้การเช่นเดิม ไม่เข้าข้างมันเป็นอันเด็ดขาด เนาะ อวยไอ้แพะ น่าดู ไอ้แพะเป็นคนดี เทวดาสงสาร เทวดาหรือนางฟ้าตัวน้อยกันแน่ เดี๋ยวเทวดาก็เสก ให้ไปอยู่ในตารางหรอกไอ้แพะ ไม่ต้องเสกแล้วครับ งานนี้ไปเองแน่ๆมาต่อกันที่ทางชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีใจความว่า ทำรั้ว ประตูสแตนเลส เอฟ ซี ควาย โอนกันเข้าไป ฮ่าฮ่าฮ่า ยูทูบเบอร์ข้างไข่ เข้าไปถ่ายไม่ได้ ยืนหน้ารั้ว เหมือนอยู่หน้าโรงทาน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ยูทูบเบอร์ฝึกซ้อมการเยี่ยมญาติ เวลาไปเรือนจำจะได้ไม่เคาะเขิน มี เอฟ ซี ควายให้แล้วตอแหล อะไรอะไรก็ เอฟ ซี รู้ไว้ว่าเงินกิน เงินทุกวันนี้ ทุกคนลืมไปแล้วเหรอ เงินกระถิน เงินผ้าป่าเข้ามากี่ล้านบาท แต่สองผัวเมียทำกระถินพระป่าแค่ ห้าหมื่นบาท นอกนั้นเข้ากระเป๋าสองผัวเมีย ลวงโลก กินดีอยู่ดี เห็นการเกาะรั้ว รอถ่ายแล้ว สุดน่าจะสงสารเลยเนาะ มันทำอะไรแบบนี้นะ ทำให้ชาวบ้าน เขายิ่งเกลียด อีกหน่อยชาวบ้าน ก็ห่างหายหมด ให้ดีเอาของไปแขวนไว้ริมรั้วด้วยนะ ใช่เลย จำลองสถานการณ์ ซ้อม ทดลองโดนกักบริเวณจ้า